พี่น้องกินข้าวแลงนำกันพี่น้องเอ้ยสิอุ้ยตับหวาน อันนี้
แซ่บ
ก้อยขมพี่น้องเอ้ยเผื่อครับ นี่เลยเผื่อโอ้ยโอ้ยเอายกใส่ปากมึงรู้
อันนี้ขัวค่ะ โอ้ไอติ๊ก
มาพี่น้องมา
ไอติ๊กตื่น
อุ้ยเผื่อ
ไอติ๊กตื่นใคร
มาดามร้องพูดนึงอีกพูดละ
มา
นี่พี่น้องมาแล้วครับ
อ่ะเข้าจอนำ
โอ้ย ตับหวาน
ไป
ต้มแซ่บ ลาบ
ดีจ้าข้าวเหนียวเต็มๆเลย
บ่เห็นบ่เห็นบ่เห็น
มึง
บ่เห็นกับเขา
ข้าวเหนียวเต็มๆเลย
เอาไหมเอาไหมเอาพี่โทรศัพท์เจ้าพี่ เอาไปเห็นกับเขา เห็นแต่ผักกองกุ้มๆอยู่
โอ้ยจะพักกันแล้ว
เออ โอ้บ่เห็น
ไม่บ้านเข้าใจ
เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ เอาหยับกลับมามาทำร้อง เขาวางกันเอาเฮ็ดแบบปกหน่อยดิ เอาเขาเฮ็ดแบบปกหน่อยดิ
นะ
ยกขึ้นยกขึ้นยายพิมพ์ยกกับเขาขึ้น นี่รวมพลังไปลุย
เอาเดี๋ยว นะ สะเดาจ้า หาดอกไม่มีกินใบ สักพักวัดทุกขอที่ทั้ง มันโดนเนาะ วัด
พี่น้องพี่น้องเบิ่งคำเขาคือยี่สิ
โทษขอที่ทั้ง
อ๋อตับหวานนะพี่น้องมึงรู้
ตับอร่อยจริงนะยายจริง
หวานจ้วยๆไหม
ผัดกระสะเดาว้าไปเลย เอาเด้อจ้านี่ มาเอา นี่ปาดห่วยห่วย
ห่อ จำเจ้าผมพี่น้องมึง
อร่อย อร่อยจริงนะ มันไม่ขาว ว้าว เข้ากันมากเลยนะ อันนี้ไม่ขมด้วยเนาะ มันกว่ายอดเลยซ้ำไหม ก็จะ
ตับหวานพี่น้อง
แซ่บกับนัว
ขอแล้ว นี่อันนี้มันบักตัวผู้พ่อม
กดเด้อ มาเด้อน้ำลายแหลมตาม อ่ะ ช่วย
คนฮอ
เอาพี่น้องอ่ะ
เฮ้ยแบบนี้ก็ดีเนาะ ไม่ได้พันป่า นี่พันตับหวาน พี่น้องไหม คำเป็นไง
กินข้าวรอบนี้แซ่บเอาจาก30 นาทีรถ ผมมีคนเบิ่ง
เบิ่งไหนเบิ่งไหนนั่งหลายๆตามเนาะ
กินใบนั้นพี่น้องอันยอดมันเบิดแล้ว
ปฏิโทษปฏิตัง
พันเลย ทำยังไง
ไปดีไม่ว่าเล่น น้ำจิ้มกะทิพุดกระเพชรเผ็ดเดียวฟาดมามามา
น้ำจิ้มขมนี่มันน้ำจิ้มซีฟู้ด
เจ้า
คุยตับหวาน
มาดามร้องก็มากินในเพิ่นเบิ่งได้ไหม
เออ
อย่าเข้ากล้องได้ไหมเนาะมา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 เข้ากล้องได้ไหม เออเออ
ปฏิโทษ แซ่บพี่น้องเลย ยูทูบเหรอ
ตัวผู้
ปาดแซ่บ แซ่บหมดเมือง ไปทั่วไปทั่ว อีมือก็สาวอีมือก็พันปากก็สูตรปะเนี่ย มา มาจ้า
ก้มเลยนะเพิ่นก้มให้เพิ่นเบิ่ง เห็นบ่ผู้สาวผู้สาวกินตับเนาะ
แบบนี้
ห่อได้พี่น้องเด้อขออนุญาต ใส่มือพันเลยพี่น้องเด้อ นี่พันตับ แก้ว
อร่อยจริงนะยาย
ทอดเอ็นแก้วต้มตุนไว้ กินแล้วข้าวเย็นแล้ว
ปาดแซ่บ เผ็ดก็เผ็ดแซ่บก็แซ่บ ยอมเลย ดีนะดีข้าวเย็น
แล้วข้าวห่ออะไรกินไม่ได้เนาะ คุยครับมีพี่น้องเบิ่งกันนะ หลายครับเว้ย
ไปทั่วไปทั้ง
สุดยอด
แซ่บ ตับ ปลาติโถ ตับงัวเด้อพี่น้องตับงัว แซ่บหลาย
ตับงัวน้อย
อืม
คือซีคำขอคุยอยู่เลยตับงัวหน่อย
อืม แซ่บ
ปฏิรูปปฏิรูป หวานช่วยช่วยพี่น้องไหม
ดูน้ำลายไหล พี่น้องน้ำลายไหลตามบ่ โอ้โอ้ ตายตาย ละบ่ได้วะ
ครับ
<laughs> บังเด้อละบ่ได้ อืม
คำยังไง
มักมันไม่ขาว พนักงานรอก่อนเด้อ
กระดาษ
กระดาษอยู่นี่ได้ไง เดี๋ยวเป็นปากกา แซ่บ
ก็อยู่
แซ่บไอ้
ตัวผู้แม่พวกเอาตัวผู้ให้
บ่ สะเดา
ตัวผู้อ่อน
ไปดู
พันตับพันตับ
ตับหวานแซ่บคักพี่น้อง บอกขาว แซ่บแล้วหวานหวาน
มาเราไปกินยังมาเนี่ย
ตับหวานไหม ดูบ้าง
C'est quoi du cactus?
คุยยิ้มใจ
เสียเลยช่วยแม่น่ะ
ครับ ตับหวาน
เรากินว่าแหนมมัน เรากินแหนมหัวบ่จะบ้องนะมาแหนมหัว กินบ่
แล้วก็
กินบ่ บอกว่าเคบับดอก
เผ็ด โอ้หักไม่ใช่ไม่เผ็ดมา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 จบพี่น้องกันเร็วเผ็ดอิ่มละเดี๋ยวเร็ว
โอ้ยเหงื่อมาแห้งซะเด้จนบ่เข้าไปเจ้าของไง
มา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 สวัสดีพี่น้องกันพอแล้ว ครับ
สวัสดี
คลิปนี้ก็วันนี้นะครับเริ่มบ๊ายบายเจอกันใหม่
สวัสดี
แซ่บอุ้ย